สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับเมษาจังในเกม The Sims 4 กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเมษาจังกำลังเขียนหนังสือนะคะ แล้วก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราให้เมษาจังนะคะ ก็ขายให้สำนักพิมพ์ไปเลยนะคะ ก็เมษาจังก็จะได้รับเงินเป็น รายวันด้วยนะคะค่าลิขสิทธิ์อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะ เมษาจังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะโอ้โหมีความโด่งดังในเรื่องงานเขียนนะคะ เดี๋ยวคือเมษาจังง่วงอะไรตอนนี้เนี่ย นี่งานมาแล้วนะคะ โอเค วันนี้ฝนตกหนักนะ ให้เมษาจังทำงานที่บ้านแล้วกันนะคะ เฮ้ย แล้วบอกว่าให้เมษาจังทำงานอะไรรู้ไหมเนี่ย คุยกับซิมอื่นในเรื่องแฟชั่นอีกแล้วอะแล้วข้างนอกฝนตกอะ เมษาจังจะทำได้ไหมอะโอ้โห ตายแล้ว พี่เอมี่ว่าให้เมษาจังโทรไปลาพักร้อนดีไหมคะ เพราะว่าไม่ไหวอะจะให้ออกไปทำงานได้ไงอ้อนี่มันไปพักร้อน โทรไปลาได้ไหมอะ เอาโทรไปลาป่วยหลอกๆกับที่ทำงานดีกว่า <laughs> ด้วยความขี้เกียจ
Bumita Fuena.
เจ้านายคะคือวันนี้ฉันขอหยุดนะ
Mesh.
ฉันไม่สบายค่ะ
Simbozi. Shanisi go. <laughs>
หวังว่าเจ้านายจะเห็นใจนะเจ้านายบอกแย่เลยนะเนี่ยขอให้หายไวๆล่ะ
Sabavunush. <laughs>
โอ้เมษาจังเธอนี่ก็ร้ายนะเนี่ย
Lore.
โอเค เมษาจังไปไหนล่ะ อ๋อ อยู่บ้านก็เก็บจานนะคะ ทำความสะอาดบ้านดีมากนะคะ ก็ด้วยความที่ฝนตกนะคะ แล้วก็เมษาจังก็ลาหยุดกับที่ทำงานไปแล้วนะ พี่เอมี่เลยให้เมษาจังมาเที่ยวห้องไมเดียค่ะ มาเล่นเกมค่ะ คือห้องไมเดียนี่ร้านเกมย่อมๆเลยนะคะ ตอนนี้เมษาจังเริ่มหิวแล้วนะคะ พี่เอมี่ว่าให้เมษาจัง มาทำอาหารที่ห้องไมเดียดีกว่านะคะ แล้วก็ไหนๆก็มาห้องเขาแล้ว ก็ทำอาหารให้เขากินด้วย เมษาจังก็มาทำอาหารให้ไมเดียนะคะ อุ๊ยทำไมอ่ะเขาไม่ให้เราทำอาหารที่ห้องเขาอ่ะ คือซิมส่วนใหญ่ไม่ชอบให้ทำอาหารที่ห้องหรอ ทำไงอ่ะ เฮ้ยเมษาจังดื้อ เมษาจังก็ทำต่อนะคะ
Choga!
ไม่สนใจ คำต่อว่าของไมเดีย เรียบร้อยแล้วชวนให้ไมเดียกินด้วยแล้วกันนะคะ เมษาจังก็บอกไมเดียลองชิมฝีมือเมษาจังก่อนนะ อร่อยมากๆเลยนะจะบอกให้
Anatabo.
นี่ไงคุณภาพดีเยี่ยมนะคะ
Hopai. Quasnulch.
ไมเดียก็บอกเออจริงด้วยนะครับ อร่อยมากเลย
Umapalachaba.
ผมไม่เคยกินอะไรอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับนี่อ่ะวันหลังเราไปดูงานศิลปะกันไหมครับ
Zakum Fubane. Lamina.
เมษาจัง
Urabani.
Go on, Jane.
ได้เลยค่ะ วันหลังเราไปด้วยกันนะคะ แน่มีการชวนเมษาจังไปเที่ยวอีกนะไมเดีย ไปเล่นเกมกันต่อไหมคะ ก็เดี๋ยวให้เขากินเสร็จแล้วไปเล่นเกมกันต่อดีกว่านะ อันนี้เล่นด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ
Abador.
เล่นเกมฟุตบอลด้วยกันนะคะ ดูซิว่าใครจะชนะนะคะ ผมชนะนะครับ เห็นไหม ลองอีกที ลองอีกที เมษาจังไม่ยอมนะคะ เมษาจังเริ่มง่วงแล้วด้วย <laughs> ไมเดียชนะอีกแล้วว่ะ เมษาจังแพ้อีกแล้วเหรอ โอ้ เมษาจังคงง่วงนะ พี่เอมี่ว่าให้เมษาจังกลับบ้านไปนอนดีกว่านะคะ โอเค เมษาจังกลับบ้านจ้า <laughs> โอเค เมษาจังกลับบ้านแล้วค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของเมษาจังค่ะ เมษาจังก็มาหา ไมเดียค่ะ ไมเดียวันนี้ไปเที่ยวกันไหม ได้เลยครับ ไปสิครับ ไมเดียก็ยอมไปกับเมษาจังแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราให้ไมเดียกับเมษาจังไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ทั้งคู่ก็ถึงทะเลแล้วนะคะ ก็คือให้เขามาเที่ยวทะเลกันนั่นเองนะคะ ก็ไปว่ายน้ำกันเลยนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เมษาจังกับไมเดียก็ ว่ายน้ำด้วยกันนะคะ ไปละ ความสัมพันธ์ระหว่างไมเดียกับเมษาจังนี่ก็ยังเป็นแค่เพื่อนอยู่นะจ๊ะ เมษาจังยังไม่จีบไมเดียนะ
Amika Store?
เมษาจังบอกอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ไม่รู้ที่นี่มีเปล่านะไมเดีย ลองไปดูไหมล่ะครับ เมษาจังว่ายไปแล้วนะคะ ไปหาอะไรกินบนฝั่งก่อนดีกว่า เมษาจังบอก ตอนนี้ทั้งสองคนก็ก่อเจดีย์ไซน์ร่วมกันอยู่นะคะ <laughs> ท่าทางจะแบบ happy นะคะ เมษาจังจะจีบไมเดียดีไหมอ่ะ ก็ยังเพิ่งรู้จักกันนะคะ ไมเดียก็ไม่ทำงานทำการอะไรด้วยอะเล่นแต่เกมอ่ะ เอ๊ะ เสร็จแล้ว สวยมากเลยนะคะ เอ้า เมษาจังเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมรู้สึกหนาวทั้งคู่เลยคะ เดี๋ยวก่อนนะ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงอากาศเย็น แต่มีแดดออกเหรอคะ เอ้ย เอาไงดีอ่ะ งั้นให้ทั้งสองคนกลับดีกว่านะคะ เพราะว่าซิมเนี่ยถ้าเกิดหนาวจัดนี่ก็อาจจะตายได้ <laughs> งั้นพี่เอมี่ให้เมษาจังกับไมเดียกลับบ้านดีกว่านะคะ เพราะว่า ไม่ไหวแล้วอะเดี๋ยวจะตายก่อนนะ โอเค ตอนนี้เมษาจังกับไมเดียก็กลับมาถึงห้องของเมษาจังแล้วนะคะ ก็เมษาจังง่วงอะ แต่เขาก็ดูทีวีด้วยกันอยู่นะคะ ข้างนอกลมแรงมากเลยนะครับ ผมนี่ทนแทบไม่ไหวเลย
Tinu.
ใช่
Peru.
คือเมษาจังง่วงอ่ะ
Biola Cora.
ไมเดีย ที่นี่มีค้างคาวไหมอะกลางคืนอะเมษาจังได้ยินเสียงด้วย
Inaplador. Woni. Mousefleck.
จริงๆนะ
Tribna. <laughs>
ไม่มีหรอกครับ จะกลัวอะไรกับค้างคาว
Besa Sway. Lavorva Pendola.
แหม แต่ก็ดูทีวีกันสนุกสนานนะคะ พี่เอมี่จะให้
Snow
เมษาจังไปนอน
Fleezy.
เมษาจังก็ยังไม่ไปนอนสักทีอ่ะ
Lola Cliff.
โอเค เมษาจังไปนอนเถอะ เธอไม่ไหวแล้ว ปล่อยให้ไมเดียเขาดูไปแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นวันจันทร์แล้วนะคะ ก็ยังเป็นวันหยุดของเมษาจังอยู่นะ แต่ว่าพี่เอมี่สงสัยว่าเรื่องสนทนาเรื่องชุดกับซิมเนี่ยทำไมมันไม่ลบไปนะคะ คือหรือว่าจริงๆแล้วเมษาจังก็ต้องทำให้เสร็จเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวพี่เอมี่นะคะว่าจะให้เมษาจังไปที่ sport club ค่ะ วันนี้ไปออกกำลังกายดีกว่านะคะ แล้วก็จะได้หาคนสนทนาเรื่องแฟชั่นด้วยนะคะ ก็หลังจากเมษาจังกินเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปกันนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะเมษาจังก็มาถึงที่ sport club แล้วนะ เมษาจังก็มากับไมเดียค่ะ เพราะว่าไมเดียก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรนะ <laughs> ก็ชวนมาเป็นเพื่อนกันค่ะ ไมเดียไม่ไปออกกำลังกายล่ะ มายืนให้กำลังใจ
Tribna.
เมษาจังเหรอ
Luma Bars. Sins.
ตอนนี้ก็ไมเดียก็มาออกกำลังกายด้วยนะคะ ไมเดียออกกำลังกายเยอะๆนะจ๊ะ จะได้แข็งแรง
Yiklawoosh. Kaljo
โอเค ตอนนี้เมษาจังก็เจอคนที่อยากจะคุยด้วยนะคะ เรื่องแฟชั่นนี่ไง สนทนาเรื่องแฟชั่นหน่อยดีกว่านะคะ คนนี้ก็ท่าทางแข็งแรงมากเลยอะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อชามนะคะ ดาเลนชาม
Von Grabe Gergadon?
แฟชั่นผมก็เป็นแบบนี้แหละครับ ชุดออกกำลังกายธรรมดาธรรมดา เอ้า ไปเลยค่ะ ผ่านไหม อ้าว ผ่านด้วย <laughs> ทำไมคราวนี้ง่าย <laughs> คุยแป๊บเดียวได้เลย โอเค มาเจออีกคนหนึ่งแล้ว คนนี้เขาจะมาจีบไมเดียไหมเนี่ย ให้เมษาจังไปคุยเขาหน่อยดีกว่านะคะ
Ah, Nopsa.
คนนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวก่อน ชื่อเฮาลินดาเฮานะคะ
Russia. Napesh.
โอเค ให้เมษาจังคุยเรื่องสไตล์การแต่งตัวอะไรไปนะคะ
Wef Wef. Skisna Ploshi. Miskos.
คือถ้าคุยเป็นกลุ่มนี่ท่าทางจะยากนะคะ ต้องคุยแบบส่วนตัว
Arobe Sens
งั้นพี่เอมี่ว่าเดี๋ยวลองให้อ่ะ
Falabaloma.
โอเค เมษาจังคุยละ
Ooh, Harpin.
<laughs> ไมเดียเจ็บไหมนั่นน่ะ
Efanusa Brop.
โอเค เมษาจังคุยเรื่องแฟชั่นแล้วนะคะ ผ่านไหมอะ เอ้า ยังไม่ผ่าน โอเค หาคนอื่นคุยต่อไปนะคะ พี่เอมี่ให้เมษาจังสนทนาเรื่อง
Moisa Moikator, huh?
แฟชั่นกับคนนี้นะคะ คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อ ทักเกอร์แล้วกันนะคะ ทักเกอร์ คุยผ่านหรือยัง เอาผ่านด้วย ได้2คนแล้วนะคะ เย้ ไปหาคนที่3ต่อไปค่ะ ก็พี่เอมี่มีความรู้สึกว่าที่ยิมเนี่ยคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราให้เมษาจังกลับบ้านดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อนแล้วลองไปสัมภาษณ์ที่อื่นมั่ง ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยนะ ไม่เป็นไรยังมีเวลานะคะ โอเค เมษาจังกลับบ้านจ้า ไมเดียน่าจะหนีกลับบ้านไปก่อนแล้ว <laughs> ไมเดียนี่ไม่ไหวเลย เมษาจังกลับมาถึงคอนโดแล้วนะคะ ก็เจอ คุณป้านะคะ คุณป้าคนหนึ่งนะคะ
Ah. Tokibu, Sigla.
โอเค ให้เมษาจังแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรไปแล้วกันนะคะ แล้วก็เมษาจังก็คุยเรื่องแฟชั่นกับ
Fuj, Benor.
คุณป้ากีตาร์นะคะ
Uh-huh. Ah,
นี่ไงสนทนาเรื่องแฟชั่น
Bella Oh, Kalimpo. Ah.
เย้ เมษาจังก็ผ่านแล้วค่ะ โอ้โห ได้เงินตั้ง 4,600 แน่ ดีนะคะที่ทำนะคะ เพราะว่าตอนแรกพี่เอมี่ว่าจะไม่ทำแล้วว่า โอเค ได้เงินมาปุ๊บเราก็จ่ายค่าเช่าปั๊บเลย <laughs> ให้เมษาจังมาจ่ายค่าเช่าก่อนนะคะ โอเค จ่ายค่าเช่าเรียบร้อยค่ะ ป่ะ ทำไมไมเดียตัวเหม็นอย่างเงี้ยคะ คือเมษาจังขอให้ไมเดียไปอาบน้ำได้ไหมอะ
Strum, strum.
พูดหวานล้อมให้อาบน้ำ
Garsha, garsha.
เฮ้ย อาบน้ำให้ด้วย พูดหวานล้อมให้ทำ โอ้โห เดี๋ยวก่อนอาบน้ำให้คือยังไง
Yikla.
<laughs> คือหมายถึงว่าจะให้ไมเดียไปอาบน้ำอะ
Viva Deso. Lami Noop. Uxapa.
ได้หรือเปล่า
Amika Sor?
เดี๋ยวลองดูนะคะ
Rago. Viva Deso. Bain Trip. Balafoy, huh? <laughs> Benor.
Ample.
ไม่น่าจะได้ <laughs> อ้าว
Oh,
ไมเดียเหม็นตัวเอง
Lark Tenning.
<laughs> โอเค ไมเดียกลับบ้านไปอาบน้ำแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ น่าจะพูดหวานล้อมให้ไมเดียแหละไปอาบน้ำนะคะ โอเค เหม็นมากอะไปออกกำลังกายมาคงแบบ <laughs>
Huh.
ตอนนี้นะคะเป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะ พี่เอมี่ให้เมษาจังทำอาหารดีกว่านะคะ ก็ให้กินกับไมเดียนะ ปลานิลไหม ก็เดี๋ยวไมเดียออกมาก็จะได้กินพอดีนะคะ กินด้วยกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไมเดียจะมากินหรือเปล่านะ มันไม่มีแบบว่าเรียกให้มากินอะ ไมเดียยังอาบน้ำไม่เสร็จเหรอเนี่ย อ๋อ ไมเดียไปแล้ว ไมเดียไปตอนไหน โอเคเมษาจังกินไปแล้วกันนะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะสำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Celebrate, celebration, celebrate, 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 celebration, celebrate. Hey, what's your style? What you drinking? What's your vibe? I've been feeling rather sad in the corner of my glass. Boy, what's your style? What you drink?